สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพรีวิวนะครับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซีครับในค่ำคืนวันที่ 21 มกราคม 2566 ครับเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับที่สนามแอนฟิลด์ครับนะเรามาดูฝั่งของลิเวอร์พูลก่อนครับความพ่ายแพ้ที่เอเม็กซ์สเตเดียมเนี่ยให้กับไบรตันถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1993 นะครับที่ลิเวอร์พูลต้องพบกับความพ่ายแพ้ติดต่อกันในลีกเมื่อเริ่มปฏิทินใหม่นะครับหงแดงยังมีสถิติในบ้านถือว่ายอดเยี่ยมนะครับในพรีเมียร์ลีกเนื่องจากแพ้เพียงนัดเดียวจาก 32 เกมในแอนฟิลด์นะครับแถมยังยิงได้ถึง 23 ประตูครับที่สนามแห่งนี้มีเพียงแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นที่ยิงได้มากกว่าครับเกมนี้จะเป็นการคุมทีม1นัดที่ 1,000 นะครับของเจนคอปในฐานะผู้จัดการทีมครับฉะนั้นชัยชนะนัดนี้น่าจะเป็นการฉลองที่ดีที่สุดครับนะมาดูทางฝั่งของเชลซีผู้มาเยือนกันบ้างครับที่กระหน่ำเสริมทัพอย่างบ้าคลั่งนะครับในตอนนี้นะครับกำลังหาหนทางกลับมาสู่เส้นทางที่เคยสมหวังนะครับนะหลังจากเกรียมพอตเตอร์นะครับนะทำผลงานที่ไม่สู้ดีนะครับทีมบริหารก็ยังสนับสนุนนะครับด้วยการเสริมทัพนักเตะอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะชนะเพียง2จาก10เกมในลีกหลังที่เขาคุมทีมนะครับแถมยังไม่ใช่เกมนอกบ้าน5นัดติดนะครับในลีกสูงสุดนับตั้งแต่เอาชนะแอสตันวิลล่าในเดือนตุลานะครับซึ่ง นี่ไม่ใช่วิสัยของทีมอย่างเชลซีนะครับที่ผู้จัดการนี้มีโอกาสมากมายครับที่จะชนะนะครับส่วนลิเวอร์พูลก็มีปัญหานักเตะบาดเจ็บเพิ่มขึ้นนะครับก็คือคอสตาสซิมิคาร์ครับซึ่งยังคงต้องติดตามอาการต่อไปครับส่วนตัวที่เจ็บอยู่ยังไม่มีท่าทีว่าจะหายครับนะมีเพียงแค่ดาวินนุนเยสนะครับที่หายทันนะครับนะบทวิเคราะห์ของเกมนี้นะครับนะหงแดงลิเวอร์พูลครับตอนนี้สิ่งที่จะต้องประคองก็คือฟอร์มการเล่นนะครับให้คงที่ไปก่อนครับระหว่างรอนักเตะหายเจ็บกลับคืนสู่ถิ่นครับนะยังฝืนเปิดหน้าแรกอย่างที่เคยทำมามีแต่พังกับพังครับทางเชลซีที่เสริมทัพแนวรุกมาอย่างบ้าคลั่งก็แก้ปัญหาแนวรุกที่ฝืดเชื่อว่าในช่วงนี้ยังไม่น่าจะปล่อยของได้เร็วๆนี้นะครับเพราะว่าตัวเพิ่งเสริมมานะแทบจะยังไม่ได้ซ้อมกับทีมเลยครับแต่สิ่งใดที่พอจะทำให้กลับมาได้บ้างก็เรื่องของกำลังใจแหละครับนะซึ่งฟันธงเกมนี้ครับน่าจะฟื้นมาไม่ทันแน่นอนครับสกอร์ที่คาดการณ์ครับลิเวอร์พูลเอาชนะเชลซีไปได้นะครับ2-1ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเราครับ @7zean ครับดูบอลมันดูบอลเพลินดูบอลอย่างมั่นคงต้อง @7zean เท่านั้นแหละครับ